สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ พลังงานที่ถังโอเรนดูดซับเข้าไปนั้นมากมายเกินไป มันใหญ่โตมากจนแกนมังกรของถังโอเรนหดเล็กลงมาก สิ่งนี้ทำให้หัวใจของถังโอเรนเต้นเร็วขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปริมาณพลังงานที่แกนพลังงานทั้งสองของเขาดูดซับดูเหมือนจะเข้าใกล้ขีดจำกัดมากขึ้น เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตเร็วเข้า เมื่อพิจารณาถึงปริมาณพลังงานมหาศาลที่ถังโอเรนได้รับและฐานการฝึกฝนของเขาในปัจจุบัน ร่างกายของเขาจะพังทลายเป็นอย่างแรก ถ้าไม่ใช่เพราะเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต แม้กระทั่งเมื่อคำนึงถึงความสามารถทางกายภาพทางร่างกายของถังโอเหรน ร่างกายของถังโอเหรนเป็นเหมือนทะเลสาบขนาดเล็ก แต่สิ่งที่เขาต้องการจะกลืนกินนั้นคล้ายกับแม่น้ำสายใหญ่ เขายังสามารถทนได้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง แต่ถ้ามีพลังงานมากเกินไป มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะรั่วไหลออกมา ทะเลสาบเล็กๆจะแตกได้ แต่ทว่าถังโอเหรนมีประสบการณ์มากมายในการทะลวงผลึกของราชามังกรทอง ความอดทนต่อความเจ็บปวดของร่างกายของเขา และความอดทนของเส้นลมปราณของเขา เป็นสิ่งที่คนธรรมดาไม่สามารถหวังที่จะเปรียบเทียบได้ การโจมตีอย่างไม่หยุดยั้งของเฉาเต๋อจื้อทำให้จักรพรรดิมดไม่สามารถมุ่งความสนใจไปที่การต่อสู้กับการกลืนกินของถังโอเหรนในทางกลับกัน ถังโอเหรนกำลังดูดพลังของจักรพรรดิมดจนหมดสิ้น ทันใดนั้นดูเหมือนว่ามีบางอย่างหลีกทางให้ ถังโอเหรนรู้สึกถึงพลังงานที่มาจากหอกมังกรทองของเขา แต่ทว่าในช่วงหยุดชั่วคราวนี้ จู่ๆก็เกิดความร้อนขึ้นทั่วร่างกายของเขา แกนวิญญาณภายในตัวเขาสั่นเล็กน้อย และพื้นผิวของมันก็ปลดปล่อยกระแสที่ยอดเยี่ยมออกมา เขาบรรลุความก้าวหน้า นี่เป็นความก้าวหน้าครั้งที่ 3 ของเขาในวันนี้ ตอนนี้เขาอยู่ที่อันดับ 69 ภายในเวลาไม่กี่นาที ฐานการฝึกฝนพลังวิญญาณของเขาได้ทะลวงผ่าน 3 ระดับติดต่อกัน เขาไม่คาดคิดว่าจะมาถึงระดับที่ 69 อย่างรวดเร็ว แต่ทว่าการทะลวงผ่านอย่างรวดเร็วเกินไป ก็ไม่ใช่เรื่องดี แม้ว่าเขาจะทะลุสามอันดับติดต่อกัน แต่ก็ยังมีพลังงานจำนวนมากที่เขายังไม่สามารถดูดซับได้อย่างสมบูรณ์ มันกลับถูกทิ้งไว้ภายในร่างกายของเขาแทน ในที่สุดเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตก็สร้างรากฐานในเมล็ดพันธุ์อวกาศทั้งสาขากลายเป็นสีเขียวมรกตในทันที แรงชีวิตที่หนาแน่นมาจากเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตและพุ่งเข้าสู่ร่างกายของถังโอเหรน มันช่วยคลายเส้นลมปราณที่ขยายใหญ่อย่างมากของเขา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการบำรุงนี้มีประโยชน์อย่างมากต่อคุณสมบัติทางร่างกายของถังโอเหรน นอกจากนี้ยังสามารถทำให้ร่างกายของถังโอเหรนมั่นคง จากการบังคับขั้นสูงที่เขาเพิ่งประสบความสำเร็จ มันขยายทะเลสาบเล็กๆของเขา และทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้น โดยไม่ต้องพูดเกินจริง การพัฒนาคุณสมบัติทางร่างกายของถังโอเหรนที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆนี้ เทียบเท่ากับสิ่งที่เขาจะได้รับหลังจากการฝึกฝนมา 1 ปี นี่เป็นข่าวดีสำหรับเขาอย่างแน่นอน ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว ในการเผชิญหน้ากับผลึกของราชามังกรทองในอนาคต ในระดับปัจจุบันของคุณภาพร่างกายของเขา การพัฒนาเพียงเล็กน้อยก็ยังทำได้ยาก นับประสาอะไรกับการพัฒนาขนาดใหญ่ เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่า เขาจะพบกับโชคลาภอย่างที่เขาได้รับในวันนี้ ในที่สุดจักรพรรดิมดก็เข้าใจว่าจักรพรรดิปีศาจหกกรงเล็บถึงจุดจบได้อย่างไร หลังจากที่เมล็ดพันธุ์อวกาศของมันถูกจับอย่างแน่นหนา การต่อสู้ของเมล็ดพันธุ์อวกาศก็เริ่มอ่อนแอลง พลังงานต้นกำเนิดที่อยู่ในมิติของมันถูกเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตกลืนกินอย่างบ้าคลั่ง ถังโอเหรนรู้สึกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงแปลกๆเกิดขึ้นภายในเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต กิ่งก้านเติบโตเป็นเส้นรอบวง สิ่งที่ยอดเยี่ยมกว่านั้นคือพลังชีวิตที่หนาแน่นกำลังบีบอัดอยู่ภายใน และในระดับที่ดีเหมือนกำลังเก็บของอยู่ ด้วยการเพิ่มของเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต พลังงานส่วนใหญ่ถูกดึงออกไป แต่ทว่าขณะที่เขาใช้วิชากำลังภายในเฉียนเทียนในการปรับสภาพร่างกายของเขาเอง ถังโอเหรินก็สามารถใช้โอกาสนี้เพื่อรู้สึกถึงการหล่อเลี้ยงของพลังชีวิต โอกาสในการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นเช่นนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆในช่วงชีวิตของใคร นอกจากนี้ เขารู้สึกได้จางๆว่าเข้าใจชีวิตและกลืนกินลึกลงไปอีก ย้อนกลับไปตอนที่เขายังอยู่บนเกาะปีศาจ เขามีประสบการณ์ทั้งสองประเภทของพลังงาน ปัจจุบัน พลังชีวิตที่เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตมอบให้เขาหนาแน่นและบริสุทธิ์กว่าพลังชีวิตบนเกาะปีศาจ นี่คือพลังงานของมิติในตอนนั้น แม้ว่าเขาจะไม่สามารถใช้มันได้โดยตรง แต่เขาก็ยังเป็นบุตรของธรรมชาติ ดังนั้น การหล่อเลี้ยงพลังชีวิตเหล่านี้บนตัวเขาจึงไม่ใช่น้อย นอกจากนี้ถังเหรินเป็นผู้ริเริ่มโอกาสที่จะกลืนกินในครั้งนี้ เฉาโตจื้อนึกถึงดาบไร้รักของเขาตอนนี้ เขารู้สึกโล่งใจอย่างสมบูรณ์ เขาไม่มีเวลาดูสถานการณ์ในทางเดินสู่ห้วงลึก แต่ทว่า เนื่องจากมีราชาแห่งห้วงลึกเพียงสองตัวเท่านั้นที่มาถึงตอนนี้ หมายความว่าข้อความนี้ไม่ง่ายที่จะผ่านไป เป็นประวัติการณ์ที่สามารถทำลายมิติห้วงลึกได้สองชั้น มันเป็นการระเบิดอย่างรุนแรงต่อมิติห้วงลึก ทำลายศัตรู และเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง หากพวกเขาสามารถยืดเยื้อการต่อสู้ครั้งนี้ให้นานขึ้น และทำลายราชาแห่งห้วงลึกได้ พวกเขาก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมิติห้วงลึกด้วยสิ่งนี้ ไม่เพียงแต่เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตของทวีปโต้หลัวจะสามารถหล่อเลี้ยงได้ แต่ถังเหรินยังสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย นี่เป็นการฆ่านกจำนวนมากด้วยหินก้อนเดียว เมื่อโลหิตที่หนึ่งรู้สึกพอใจ เขตแดนทั้งหมดของพรหมยุทธ์กระจกก็สั่นอย่างรุนแรง เสียงกังวลเล็กน้อยมาถึงเขา ผู้เฒ่าเฉา มันดูแย่แล้ว มาช่วยข้าเร็วเข้า ทางเดินสู่ห้วงลึกกำลังจะแตกออก เฉาเตอจื้อตกตะลึง เมื่อเขาเข้าไปในห้วงลึกในตอนนั้น ความจริงแล้วเขาได้เห็นแล้วว่า ผนึกของห้วงลึกไม่ได้ถูกเปิดออกอย่างสมบูรณ์ สัตว์ประหลาดจากห้วงลึกต้องใช้กลอุบายบางอย่างเพื่อสร้างช่องเล็กๆ ไม่มีทางที่ผนึกที่ผู้เชี่ยวชาญผู้ยิ่งใหญ่ที่ตั้งไว้จะถูกทำลายอย่างง่ายดาย แม้ว่านี่จะเป็นสิ่งที่เขาคิด แต่เขาก็ยังพุ่งออกจากเขตแดนทันทีที่เขาได้ยิน ถังเหรินได้ควบคุมกระบวนการกลืนกินแล้ว ดังนั้น เขาจึงไม่ต้องการที่จะช่วยเขาอีกต่อไป ภายในทางเดินสู่ห้วงลึก มีเสียงอึกกระทึกและแตกเป็นชุดดังขึ้น คลื่นกระแทกพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวพุ่งออกมาจากด้านนอก สิ่งมีชีวิตในห้วงลึกที่พุ่งออกมาก่อนหน้านี้ถูกระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย พวกเขากลายเป็นพลังงานจากห้วงลึกและกลับสู่มิติห้วงลึก ในทางเดินสู่มิติห้วงลึก กองทัพสัตว์ในห้วงลึกที่ก่อตัวจมลงไป รอยแตกขนาดใหญ่เริ่มปรากฏขึ้นบนผนึกที่มั่นคงและแข็งแกร่ง พลังงานจากมิติห้วงลึกที่หนาแน่นมากเริ่มทะลักออกมาจากรอยแตกเหล่านั้น นี่คืออะไร พรหมยุทธ์ไร้รักรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในวินาทีแรก สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว จางฮวนหยุนมีสีหน้ามืดมนพูดขึ้นว่า ข้าเกรงว่าเราจะมีปัญหากันมากกว่านี้ ตอนนี้เจ้าทำสำเร็จหรือยัง ใช่ มันประสบความสำเร็จ จักรพรรดิปีศาจหกกรงเล็บถูกกำจัด ข้าคิดว่าชั้นในห้วงลึกที่มันอยู่ก็พังทลายลงเช่นกัน แย่แล้ว ราชาแห่งห้วงลึกคงรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เป็นไปได้ไหมว่ามันจะออกมาสู้ตายในตอนนี้ โดยไม่คำนึงถึงสิ่งที่มันจะต้องสูญเสีย ในความคิดของเฉาเต๋อจื้อ เมื่อราชาแห่งห้วงลึกตาย และส่งผลให้เกิดการล่มสลายของชั้นในห้วงลึก แนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดสำหรับมิติห้วงลึกก็คือ การแยกตัวออกจากระบบทางเดินของห้วงลึก และยุติการเชื่อมต่อกับโลกของโต้หลัว หากสิ่งนี้เกิดขึ้น ปัญหาของมิติห้วงลึกที่สร้างปัญหาให้กับทวีปโต้หลัวมานานกว่า 6,000 ปี ก็จะสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดาย เหมือนกับการตัดเนยด้วยมีดร้อนๆ แต่ทว่าเขาไม่คาดคิดว่ามิติห้วงลึกจะเลือกบังคับให้เปิดผนึกด้วยวิธีการบางอย่างที่ไม่รู้จักหลังจากการตายของราชาสองสามคน นี่เป็นวิธีการแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าต้องการที่จะต่อสู้กับมนุษย์จนตาย จักรพรรดิปีศาจหกกรงเล็บและจักรพรรดิมด พวกเขาเป็นราชาแห่งห้วงลึกเพียงสองตัว หากราชาแห่งห้วงลึกผ่านเข้ามาได้มากกว่านี้ พวกเขาจะต้องตกที่นั่งลำบากอย่างแน่นอน ฮวนหยุน เราไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาเปิดผนึกได้อย่างสมบูรณ์ มาร่วมมือกันเพื่อเสริมความแข็งแกร่ง มาเปิดใช้งานค่ายกลเทพโลหิตกันเถอะ เฉาเต๋อจื้อกล่าวอย่างเด็ดขาด แต่ทว่าจางฮวนหยุนลังเลพูดขึ้นว่า แต่ถ้าเราทำเช่นนั้น เจ้าจะไม่สามารถโจมตีพวกเขาต่อไปได้ เจ้าจะต้องเกี่ยวข้องกับบุคลากรของเจ้าจากกองพันเทพโลหิต นอกจากนี้ รอยแยกมีอยู่แล้ว ยังคงมีกองทัพของสิ่งมีชีวิตจากห้วงลึกพุ่งออกมาจากพวกมันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ข้าไม่คิดว่าการผนึกของเราจะจับพวกมันได้ จะต้องมีราชาแห่งห้วงลึกปรากฏตัวขึ้นหลังจากนี้ พรหมยุทธ์ไร้รักพูดอย่างเด็ดขาดว่า เราต้องกันพวกมันไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผนึกของทางเดินสู่ห้วงลึกไม่สามารถถูกทำลายได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ถ้ามันแตก และราชาแห่งห้วงลึกนับสิบพุ่งออกมาจากพวกมันพร้อมกัน นั่นจะเป็นหายนะที่แท้จริงของเรา เราต้องเปิดใช้งานค่ายกลเทพโลหิต เจ้าจะช่วยถังโอเหรนเพื่ออุดรอยแตก เราจะเสริมความแข็งแกร่งของผนึก เราต้องระงับไว้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ตอนนี้เราสามารถเชื่อมั่นในตัวเด็กคนนั้นได้เท่านั้น เมื่อเขาพูดเช่นนี้ ร่างของเฉาเต๋อจื้อก็แกว่งไปแกว่งมา และเขาก็ลอยขึ้นไปกลางอากาศ เขาตะโกนใส่เทพโลหิตของกองพันเทพโลหิตทุกคนว่า บุคลากรทั้งหมดของกองพันเทพโลหิต เตรียมการสำหรับใช้ค่ายกลของเทพโลหิต ตำแหน่งของถังโอเหรนให้อดีตโลหิตที่ 9 ทำแทน เขายกแขนขวาขึ้นขณะที่เขาพูด ดาบที่ดูสวยงามปรากฏขึ้นในมือของเขา แต่ทว่าครั้งนี้มีเพียงดาบเดียวเท่านั้น ดาบของเขายาวประมาณ 4 ฟุต 3 นิ้ว ใบมีดของมันเหมือนน้ำที่ส่องประกายและรอกคลื่นเย็นเยือก วงกลมของวงแหวนวิญญาณปรากฏขึ้นจากใต้ร่างของเขา หกดำและสามแดง วงแหวนวิญญาณเก้าวงล้อมรอบตัวเขา ในฐานะผู้นำของสำนักถัง เมื่อพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดคนนี้ปล่อยให้รัศมีของเขาระเบิดออกมา แม้กระทั่งท้องฟ้าก็มืดลงราวกับว่ากระแสลมที่แหลมคมจำนวนนับไม่ถ้วนตกลงมาจากท้องฟ้า เฉาเต๋อจื้อยกมือขึ้น และชี้ดาบไร้รักของเขาขึ้นไปบนท้องฟ้าในมุมหนึ่ง ท้องฟ้าสว่างขึ้นทันที ลำแสงส่องลงมาจากท้องฟ้า เมื่อแสงลดลง มันก็กลายเป็นดาบสีทองขนาดใหญ่ที่หล่นลงมา มันแทงลงไปในห้วงลึกทันที ด้วยความเฉียบคมที่ไม่มีใครเทียบได้ พลังงานจากห้วงลึกอันหนาแน่น ซึ่งเพิ่งพุ่งออกมาจากรอยแตกหดตัวลงทันที ภายใต้การส่องแสงของดาบสีทองขนาดใหญ่นี้ มันทำให้ข้างในของทางเดินว่างเปล่า จางหวนหยุนไม่กล้าที่จะพูดอะไรมาก เขารู้ว่าเฉาเตอจื้อพูดถูก ถ้าพวกเขาไม่เสริมความแข็งแกร่งของผนึกในตอนนี้ ผนึกก็จะแตกและนั่นจะเป็นหายนะครั้งใหญ่ เขาเหวี่ยงแขนทั้งสอง และลำแสงสีทองเก้ารำก็พุ่งไปยังส่วนต่างๆของกำแพง ใกล้กับทางออกของทางเดินสู่ห้วงลึก เมื่อลำแสงทั้งเก้าส่องลงมาบนผนังอย่างต่อเนื่อง และเผยให้เห็นร่างที่แท้จริงของพวกมัน มีตารูปโล่ที่ดูน่าประทับใจเก้าอัน ทุกอันมีรูปภาพซึ่งแสดงถึงนายคนแรกของตานั้นๆ ย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้น วิญญาจารย์ผู้ทรงอำนาจทั้งเก้านี้ ร่วมมือกันเพื่อผนึกภายในทางเดินของมิติห้วงลึก ในปัจจุบัน หลังจากผ่านไป 2-3 พันปีในที่สุด ผนึกก็ปรากฏตัวอีกครั้ง ทั้งเก้าผนึกจมลงไปในกำแพง ทางเดินสู่ห้วงลึกทั้งหมดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ด้วยสัญญาณทั้งเก้าเป็นจุดเริ่มต้น ริ้วสีทองขนาดใหญ่พุ่งตรงไปยังส่วนลึกของทางเดินสู่มิติห้วงลึก เสียงดังสนั่นยังคงถูกปล่อยออกมาจากด้านในในทางเดินสู่ห้วงลึก แต่ตอนนี้สถานการณ์ดูเหมือนจะคงที่เล็กน้อย แท่นวงกลมเก้าแท่นค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากกำแพง เทพโลหิตที่หนึ่งแกว่งร่างกายของเขาและนำทางไปยังตำแหน่ง 12 นาฬิกาข้างหน้า เขานั่งบนแท่นในขณะที่เทพโลหิตที่เหลือทั้งแปดคนเดินไปที่แท่นและนั่งสมาธิ ใช้เลือดของข้าเป็นแนวทาง หมอกโลหิตพุ่งออกมาจากร่างของโลหิตที่หนึ่ง มันถูกขับออกมาจากรูขุมขนของเขาอย่างสมบูรณ์ หมอกเลือดลอยเต็มอากาศในขณะที่ใบหน้าของโลหิตที่หนึ่งเปลี่ยนเป็นสีซีดอย่างน่าสยดสยอง ใช้เลือดของข้าเป็นแนวทาง เทพโลหิตที่เหลือทั้งแปดร่างร่ายคาถาเดียวกันกับละอองโลหิตขนาดใหญ่ที่พ่นออกมาจากร่างกายของพวกเขาเช่นกัน ทันทีที่ปล่อยหมอกโลหิตก็หลอมรวมเข้ากับแท่นใต้ร่างของพวกเขา โดยไม่เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว ทันใดนั้นคัมภีร์ทองคำในถ้ำทั้งหมดก็สว่างไสว พวกมันส่องสว่างทุกสิ่งอย่างชัดเจน จนถึงส่วนที่ลึกที่สุดของเส้นทางสู่มิติห้วงลึก เราสามารถเห็นหมอกสีดำทอดยาวเป็นวงกว้างในความลึกของทางเดิน เพียงแค่มองลงมาจากด้านบน ได้ยินเสียงแตกร้าวอย่างต่อเนื่อง แสงสีม่วงเข้มส่องแสงระยิบระยับจากส่วนลึกของทางเดินสู่มิติห้วงลึกด้วยความพยายามที่จะคืบคลานขึ้นไป แต่ทว่าแนวรบก็ทรงตัวทันที ด้วยพลังปราบปรามจากเลือดที่ไหลซึมของเทพโลหิตทั้งเก้า จิตวิญญาณแห่งธรรมชาติฟังคำแนะนำของข้า จิตวิญญาณของพรหมยุทธ์สร้างรากฐาน เสียงอันกล้าหาญของโลหิตที่หนึ่งดังก้องไปจนสุดทางเดินสู่ห้วงลึก วงกลมใต้ที่นั่งของเขาส่องแสงระยิบระยับราวกับดวงอาทิตย์สองประกายด้วยสายน้ำสีทอง มันหมุนรอบตัวเขาก่อนที่จะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ไม่นานหลังจากนั้นโลหิตที่สองก็ตะโกนดังๆว่า จิตวิญญาณแห่งน้ำฟังคำแนะนำของข้า โลหิตที่สามกล่าวว่า จิตวิญญาณแห่งไฟฟังคำแนะนำของข้า โลหิตที่สี่กล่าวว่า จิตวิญญาณแห่งโลกฟังคำแนะนำของข้า โลหิตที่ห้ากล่าวว่า จิตวิญญาณแห่งลมฟังคำแนะนำของข้า โลหิตที่หกกล่าวว่า จิตวิญญาณแห่งแสงฟังคำแนะนำของข้า โลหิตที่เจ็ดกล่าวว่า จิตวิญญาณแห่งความมืดฟังคำแนะนำของข้า โลหิตที่แปดกล่าวว่า จิตวิญญาณแห่งเวลาฟังคำแนะนำของข้า โลหิตที่เก้ากล่าวว่า จิตวิญญาณแห่งอวกาศฟังคำแนะนำของข้า ในการสวดมนต์เก้าครั้ง วงกลมแสงแยกเป็นประกายด้วยสีต่างๆ วงกลมแสงแห่งน้ำส่องสว่างด้วยสีน้ำเงิน วงกลมแสงแห่งไฟมีสีแดง วงกลมแสงแห่งลมมีสีเขียว จิตวิญญาณแห่งธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ทั้งเก้าได้เบ่งบานเต็มที่ พร้อมกับการเสียสละเลือดสดของเทพโลหิตทั้งเก้า เพื่อเป็นแนวทางในการกระตุ้นค่ายกลที่อยู่ข้างใต้ ในการเริ่มต้นค่ายกลเทพโลหิตถูกสร้างขึ้นโดยความพยายามร่วมกันของวิญญาจารย์ผู้ทรงอำนาจทั้งเก้า แต่ผนึกไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากความแข็งแกร่งของเก้าคนนี้ คัมภีร์ที่ซับซ้อนและความพยายามของพวกเขาในการช่วยชีวิตผู้คน กลับทำหน้าที่เป็นแนวทางในการสะสมพลังทางจิตวิญญาณของธรรมชาติทั้งเก้าในทวีป เพื่อหล่อหลวมผนึก หลักการกีดกันของทวีปโต้หลัวต่อมิตินอกโลกนี้ถูกนำมาใช้ เป็นผลให้ค่ายกลสามารถสกัดกั้นการมาถึงของมิติห้วงลึกได้เป็นระยะเวลานาน ในทางกลับกัน ในขณะที่ผนึกกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ ผู้ทรงอำนาจจากมิติห้วงลึกได้อุทิศกำลังทั้งหมดเพื่อทิ้งรอยแยกเล็กๆ บางส่วนในบริเวณรอบๆผนึกไว้ รอยแยกเหล่านี้มีขึ้นเพื่อให้เป็นทางผ่านสำหรับสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกธรรมดา เพื่อที่พวกมันจะไม่ถูกผนึกฆ่า นี่คือที่มาของทางเดินสู่ห้วงลึก 36 ชั้น มิฉะนั้น มิติห้วงลึกจะถูกแยกออกจากกันอย่างสมบูรณ์ หากการผนึกเสร็จสมบูรณ์อย่างสมบูรณ์ในตอนนั้น จุดประสงค์ที่สำคัญที่สุดสำหรับการดำรงอยู่ของเทพโลหิตคือ การจำลองวิญญาจารย์ผู้อาวุโสผู้ทรงอำนาจทั้ง 9 จากช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานั้น พวกเขานำพลังงานทางจิตวิญญาณของธรรมชาติทั้ง 9 มารวมกันรอบๆผนึก และกระตุ้นผนึกให้อยู่ในระดับที่ทรงพลังที่สุด แม้ว่าจะมีความแตกต่างระหว่างความสามารถของเทพโลหิตทั้ง 9 ในปัจจุบัน และผู้อาวุโส 9 คนในตอนนั้น แต่เทพโลหิตผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง 9 คนนี้ ได้รับความช่วยเหลือจากชุดเกราะต่อสู้ของพวกเขา หลังจากที่ชุดเกราะต่อสู้ทั้งหมดยังไม่เป็นรูปเป็นร่างอย่างสมบูรณ์ในโลกของวิญญาจารย์เมื่อ 6,000 ปีที่แล้ว แม้ว่าจะไม่ใช่ทุกคนที่เป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด แต่โลหิตที่หนึ่งที่ออกคำสั่งตรงกลางนั้น ก็เกินความสามารถของผู้อาวุโสในอดีตด้วยซ้ำ ในขณะที่เทพโลหิตที่เหลืออาศัยชุดเกราะต่อสู้ของพวกเขา เพื่อยกระดับฐานการฝึกฝนของพวกเขาเป็นระดับอัครพรหมยุทธ์ ความแข็งแกร่งของพวกเขาเพียงอย่างเดียว สามารถบรรลุ 1 ใน 3 ของกระบวนการทั้งหมดของค่ายกลทั้งหมด เมฆดำบนท้องฟ้าค่อยๆ เปลี่ยนไป รัศมีทุกสีกระเพื่อมแผ่วเบา ในสายตาของพลังทางจิตวิญญาณของผู้มีอำนาจระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด พลังทางจิตวิญญาณของจางฮวนหยุนทำให้เขาสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่า คุณลักษณะต่างๆ ของโมเลกุลธาตุในอากาศควบแน่นอย่างรวดเร็ว ภายใต้การแนะนำของแกนกลางอย่างไร จิตวิญญาณของธรรมชาติเหล่านี้ล้วนเป็นกฎธรรมชาติของทวีปโต้หลัว พวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงการรุกรานของมิตินอกโลกอย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะปกป้องมิติของพวกเขาโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ภายใต้คำแนะนำของค่ายกลที่จัดเตรียมไว้ให้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ